เข้า BALAC จุฬาอะไรยากสุด
สำหรับพี่นะครับในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าแล้วก็เป็นติวเตอร์ BALAC มาเป็นเวลานานนะครับให้ขั้นตอนการสัมภาษณ์หรือว่าการ interview ครับเป็นส่วนที่ยากที่สุด เพราะว่ามีหลายเรื่องมากๆที่น้องๆจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนในการสอบรอบแรกนะครับก็จะมีหลายส่วนมากๆ ส่วนแรกก็คือเรื่องของ SOP นะครับที่เราจะต้องพร้อมที่จะไปตอบคำถามที่มาจากเนื้อหาใน SOP ของเราที่เราส่งไปก่อนหน้า อีกส่วนหนึ่งที่ยากก็คือเรื่องของการทำ impromptu exercise หรือว่าที่เป็นการจับฉลาก keyword นะครับที่น้องๆจะต้องเลือก keyword 2จาก 3 คำจากที่จับฉลากได้ มาพูดให้เกี่ยวเนื่องกัน โดยมีการยกตัวอย่างประกอบด้วย น้องๆ หลายคนประสบปัญหาตรงนี้มากๆ 2 อันนี้ก็เลยคิดว่า interview น่าจะเป็นส่วนที่ยากที่สุดแล้วครับ ใครอยากติด BALAC จุฬาห้ามพลาด มาเจาะแนวข้อสอบจริงไปพร้อมกันกับคอร์ส BALAC Interview ในคอร์สนี้นะครับพี่ก็จะเน้นเทคนิคการตอบ interview ให้ถูกใจกรรมการ โดยจะมี keyword ให้ ถ้าใช้ตอบแล้วได้คะแนนดีขึ้นแน่นอนครับ สรุปทุกเนื้อหาสำคัญที่เกี่ยวข้องกับ BALAC โดยเฉพาะ เน้นให้ตอบ impromptu แล้วเชื่อมโยงได้ เนื้อหาแน่นๆ ไอเดียเน้นๆ ที่สำคัญนะครับ น้องๆ จะได้ฝึก interview จริง รวมไปถึงการได้ฝึก discussion เพื่อให้ได้ไอเดียในการตอบที่คมยิ่งกว่าเดิมครับ ว่าที่เด็กจุฬาพร้อมหรือยัง มาพบกันในคอร์ส BALAC นะครับ